สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็กลับมาพบพ้อกับ นุชน้อยนำโชคอีกแล้วเนาะค่ะ คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ได้ยินข่าวมาว่าคุณลุงนิกรเพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชม ฝันเห็นอ้ายเพิ่นค่ะอ้ายเพิ่นนี่ก็เสียไปปีกว่าๆแล้วค่ะ ตั้งแต่อ้ายเพิ่นเสียไปเพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่เคยฝันเห็นอ้ายเพิ่นจักเทื่อค่ะ มามื้อนี้ ฝันเห็นอ้ายค่ะท่านผู้ชม อ้ายเพิ่นมาบอกว่าให้เข้าไปเบิ่งหยังอยู่ในบ้าน คุณลุงนิกรนี่ก็ได้เข้าไปในบ้านเนาะค่ะ คุณลุงนิกรนี่สิเห็นหยัง เรื่องราวความฝันของคุณลุงนิกรต่อจากนี้สิเป็นไปเป็นมาแบบใด สิมีโตดีโตเด็ดโตใดมาฝากท่านผู้ชมกันแหน่ ณ ตอนนี้นุชน้อยนำโชคก็อยู่กับคุณลุงนิกรล่ะค่ะ ก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเราก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณลุงนิกรพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลุง หนูกรค่ะ
สวัสดีค่ะน้องน้องนกรค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้ยินข่าวว่าคุณลุงหนูกรนี่ฝันเด็ดฝันดีเนาะค่ะ ก็เลยสิพาท่านผู้ชมนี่มาติดตามเรื่องราวความฝันของลุงหนูกรค่ะ ว่าลุงหนูกรนี่สิฝันจั่งใดสิมีโตดีโตเด็ดโตใดฝากท่านผู้ชมแหน่ ก็ขอให้เล่าความฝันให้ท่านผู้ชมเราฟังหน่อยค่ะ
เว้าที่ละมึง
เอาก็ยามมื้อแลงเนาะเพิ่นสิเมือนานะ
อืม ฝันจังไดเนาะ
ค่ะ
สิได้เมือนาสิออกไปนานั่นล่ะเพิ่นก็นำไปอยู่นา
ค่ะ
นำไปเบิ่งอยู่นา เพิ่นก็ว่ากลับมาบ้านมึงไปเบิ่งเอาหยังเด้ออยู่เรือนมึงมันมีหยังห้อยไว้อยู่หั่นเพิ่นว่า
อ่า
ค่ะ
ก็สิมีแต่หยังมันก็มีแต่รูปถ่ายนั่นเด้ห้อยไว้วะ
เพิ่นรูปถ่ายนี่คนเป็นคือคนตายนะคะ
ตายแล้วเนาะ
ตาย
ตาย
บักซุนมันก็ตายแล้วตัว
ตายแล้วเนาะค่ะ
เออ
อืม
คนตายเนาะ
คนตายนี่เกี่ยวข้องหยังเป็นหยังกันกับคุณลุงคะ
เนาะ
เป็นอ้ายเป็นอ้าย
โอ้อายเนาะ
เป็นอ้ายเนาะค่ะ
ก็ดีเหมือนกัน
เอาเบิดปีเทื่อหนึ่งก็ได้ฝันเทื่อหนึ่งเนาะ
ค่ะ
บ่ค่อยฝันเห็นแม่นบ่
บ่เคยฝันเห็นจักเทื่อ
แต่ว่าเขาว่าคันพันเห็นมันออกแต่50เพิ่นว่าอีบุญ
เออก็เอื้อยเพิ่นก็เคยว่ามัน
เพิ่นมักมันออก แต่ 50เพิ่นว่า
ออกตัวนั้นล่ะ
คันฝันเห็นยามใดออก50
เออ
อืม
มันก็ได้เงินซุมื้อ
มันก็บ่แน่ทั้งที่บักตัวนี้ก็สิออกล่างก็ได้นะม่วนอายุเพิ่นน่ะนะ
ค่ะ
ค่ะ
46บ่
เออ46
46นี่ได้มาจากไสหึ
อายุมัน
อายุเด้
อายุของ
อายุ 46
ของผู้ตาย
เออแต่ว่าพ.ศ.
ของผู้ตาย
2518
พ.ศ.
เอา 518
2518
เออ
18โหลมันจะง่าย
18
เนาะนะสาว จะง่ายเนาะ
ค่ะ มัน
18มันคิดๆเนาะ
แม่น
เอา2518 เถอะ
ความฝันนี่ ในความฝันนี่เห็นแต่ในรูปหรือเห็นเพิ่นเป็นคนมาหาคะ
แต่ว่าก็เป็นคนนั่นล่ะย่างไปนั่นก็โตมันคักๆนั่นแหล้วความฝัน
ย่างไปหาน้องแม่นบ่
เอ
ย่างไปหาอยู่หน้าหรือขี่รถไป
อย่างไป
ย่างไปกับกะไกลกันอยู่เดะเนาะ
บ่ไก่เนาะวันนี้ก็ไม่เด้อ
แม่นบ่
ใกล้กันเนาะย่างไปนี่หนองบ้านเก่าก็แม่นแล้ว
มันเก่า
เออลัดไปหนองบ้านเก่านี่
ค่ะ
ค่ะ เพิ่นย่างไปหาเพิ่นว่าจั่งใดคะ
เอาเพิ่นไปหยังอยู่เรือนเราเด้อเพิ่นว่า
อืม
มันมีอิหยังห้อยไว้อยู่หั้นเพิ่นว่า
สิลูกมันกว่า
บ้านนี้ ก็เบิ่งเบิดก็
เบิ่งเบิดแล้วหาบ่เบิดได้หยังหั่นว่า
หาแล้วแม่นบ่ค่ะ
หาก็แนมขึ้นไปป้ายโอ้ยนี่แหล้วว่ามีแต่ผู้หม้องเดียวนั่นแหล้วว่าป้ายเพิ่นน่ะติล่ะ
อืม
มีแต่รูปเพิ่
ในลูก
รูปเพิ่นน่ะติอยู่หั้นน่ะ
นเนาะ
ในลูกเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นสิบอกในลูกนั่นล่ะ
ค่ะ
อืม
เพิ่นก็เคยบ่เคยฝันออกมาจักเทื่อเนาะบ่เคยอันนี้จักเทื่อ
ตั้งแต่เพิ่นเสียบ่เคยฝันเห็นจัก
ค่ะ
บ่
เทื่อบ่
มี
เพิ่น
แต่ผู้อื่นแม่นบ่ฝัน
มีแต่ผู้อื่นฝันแต่ว่านี่กำลังฝันเทื่อเดียว
แต่ว่าฝันเห็นเพิ่นยามใดก็เป็น50คู่ยาม
เออแม่น
ถูกพร้อม
ถูกพร้อม
ค่ะถูกพร้อมเพิ่นว่า มีญาติพี่น้องแม่นบ่ฝันเห็น
ก็เอื้อยเด้ผู้หนึ่ง
ได้เอื้อยเพิ่นนี่
โตเอื้อยฝันเห็นสิมักเป็น50 เนาะ
เอื้อยเพิ่นนี่เด้บ่เคยได้
ค่ะ แต่ว่าคุณลุงก็เพิ่งฝันเห็นเป็นเทื่อแรกเนาะค่ะ
เทื่อแรกเทื่อแรก
เพิ่นเสียโดนแล้วบ่คะ
เสียบ่แม่นปีกายบ่เอ่ย
อืม
อ๋อค่ะ
ตายอยู่ตัว
ปีกายตั่ว
ก็ขอแสดงความเสียใจกับคุณลุงนำเด้อค่ะ บัดนี้เพิ่นย่างมาบอกให้ไปเบิ่งหยังอยู่เรือนนี่ เพิ่นได้เว้าหยังอีกบ่คะ
เออก็นั่นล่ะ บ่ได้เว้าหยังเพิ่นว่าไปเบิ่งเรือนเราเด้ออยู่ในบริเวณในเรือนเรา มีหยังแหน่เพิ่นว่า
บัดนี้บ้านเลขที่นี่บ้านเท่าใดคะ
มันมี
73
73
73เนาะค่ะ
อืม
บ้านเลขที่73
อืม
แต่ว่าย่างเบิ่งเบิดแล้วเพิ่นว่าอยู่ในเรือนบ่แม่นนอกเรือนว่าซี่ซะ
ค่ะ
เฮือนเพิ่นเองแม่นบ่
เรือนล่ะเรือน
แต่นี่แหละล่ะ
หรือเฮือนน้อง
เฮือนมันใหญ่สีนี่
เรือนแม่ใหญ่
โอ้เฮือนเพิ่นเองเนาะ
เออเรือนหลังเก่ามันอยู่ในแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
หลังตัวเก่าอีหลีน้ำท่วมตะกี้น่ะอยู่ใน
ค่ะ เพิ่นอยู่หลังใหม่แม่นบ่ค่ะความฝันอยู่หลังใหม่เนาะ
อยู่หลังใหม่เดะนี่ ว่ามันบ่เคยฝันนี่แหละเนาะมีเทื่อเดียวครั้งแรกในชีวิตติ
น้องชายเพิ่นสะพัด
ค่ะ
เออ
อ้ายตายแม่นบ่
อ้ายตายก็น้องชายหล้าติ
น้องชายหลาเพิ่นสะพัดอ้ายตายเฮาก็ฝันเนาะค่ะ
เออ เออ
ฝันเห็นอ้าย
บัดนี้คุณลุงอายุจักปีคะ
ก็44เนาะ
44เนาะค่ะ
เดือนกัน2 ปีเนาะ
44อายุของคุณของน้อง
ก็คุณลุงก็คิดว่าเพิ่นมาเข้าฝันนี่เพิ่นก็น่าสิมาให้โชคให้ลาภเนาะค่ะ
มันก็
เพราะว่า
ให้โชคให้ลาภแน่นอนล่ะทางในนั่นแต่ว่า นี่บ่เคยเล่นจักเทื่อเว้าซื่อบ่เคยซื้อ
ค่ะ
ค่ะ ก็
แต่ว่าเคยบอกผู้อื่นไปแล้วถูกหลายงวดแล้วเดะ
อ๋อค่ะ
ความฝันนี่แม่นบ่
อือความฝันนี่ล่ะแต่ว่ามีครั้งแรกในชีวิตนี่ล่ะเทื่อเดียวนี่ล่ะ
อืม
ที่ฝันเห็นอ้ายเนาะค่ะ
เออ ผู้อื่นมีแต่ผู้อื่นได้ล่ะก็เลยไปบอกเขาผู้อื่น
ค่ะ
ให้เขาแปลเอาเองเขาอะนะ
เอาก็สี่
ค่ะ
ค่ะ
คุ้มแล้วเนาะ
เออ
1881 4664แล้วก็
แต่ว่า มันกำลังได้เทื่อเดียวเนาะในครั้งแรกชีวิตก็บ่มีจักเทื่อ
อายุก็เกิดก็ 44เนาะ มันก็อิหยัง 50 อีกเนาะ
บ่เคยเป็นจั่งซี้จักเทื่อ
ค่ะบ่เคยฝัน
ค่ะ
สี่คุ้ม
เนาะ
เออ
หมดแล้วสี่คุ้ม
บ่เคยฝันเกี่ยว
เพราะ
แต่กี้ก็บ่ได้ฝันจั่งซี้ได บ่ได้ฝันจั่งซี้เดะ
ค่ะ ค่ะ ปกติแล้วก็ ถ้าคนอื่นฝันเห็นเพิ่นก็มาให้โชคกันทุกคนเนาะค่ะ
แม่น
ก็ งวดนี้คุณ
งวดป้าเพิ่นก็มาถามข่าวเลขเนาะค่ะ
เออ
เพิ่นก็ว่าถือเพิ่น น้องนิกรเคยฝันเขาป้าสองคนนี้เพิ่นก็เลยมาสิมาเอานำน้องนิกรความฝันเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็โซเลขกันค่ะข้างนอก
เออ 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 แต่ว่าก็บ่เคยฝันก็บ่เคยพบพ้อจั่งซี้จักเทื่อ
ค่ะ
มันมีแต่ผู้อื่นมีแต่ผู้เฒ่าอยู่นาเดะบอก
คุณป้าก็ว่าอยู่ใกล้บ้านใกล้กันแม่นแม่นบ่ค่ะ
ตัวนี้ เออ
แม่นตัวว่าคือมันแม่น
ค่ะคุณป้าก็
แต่ว่าอยู่นาก็
มาถามข่าว
อยู่นามันก็โดนแหละปีกายปีก่อนอยู่นาน่ะมันก็มีผู้เฒ่าใส่
น้ำน้องค่ะฝันค่ะ
เพราะว่าแม่นก็สิแม่นตัวเว้ย
ชุดขาวเนาะ
ค่ะ
มาบอกคือกันตัวนี้
ปกติก็เคยเห็นแต่ผู้เฒ่า เคยฝันแต่ผู้เฒ่ามาบอกรอบนี้เป็นอ้ายเจ้าของเนาะค่ะ
เออ แม่น อ้ายเจ้าของบัดนี้เบิ่งไปเบิ่งมามันก็หน้ามันก็คักว่ะ
ค่ะ
ความฝันน่ะ
ค่ะ คุณลุงเพิ่นก็คิดว่าเพิ่นสิมีโชคมีลาภล่ะค่ะ อ้ายเพิ่นมาหาเนาะเสียไปก็ปีกว่าแล้วค่ะ
เออ แม่น
ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ
ให้เอาพิจารณาเบิ่งเอาว่ามันสิ
ค่ะ
ค่ะความฝันเนาะ
จั่งใดความฝันย้านแต่
ค่ะ
คันผู้ใดถูกก็ให้โชคเบิดซุคนน่ะนะ
ค่ะ
ค่ะ
ย้ำตัวเลขเบิ่ง
เออ
ย้ำตัวเลขอีกทีหนึ่งหน่อยค่ะว่า
อ้าวคันพ.ศ.เพิ่นก็2518แม่นบ่ล่ะ
2518
เออเอา
เออแต่ว่าคันพ.
เนาะค่ะ
2518 มันจะง่าย
ศ. เกิดคันอันเกิดเพิ่นก็ 46 ปี
มันจะเว้าง่าย
อายุเพิ่นก็46เนาะค่ะ
แม่น
บ้านเลขที่ค่ะ
73
77 73
73ค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชม
อายุผู้ฟันก็44
แล้วแต่
ค่ะ
44
บางเทื่ออาจสิโชคถูก
ค่ะ
คุณป้าก็สนใจเลย
ก็ได้นะ
ค่ะ
เพิ่นก็เลยมาเอานำกันนะคะจังว่าได้ยินเสียงเพิ่นค่ะ
แล้ว เออ
ค่ะ ก็ความฝันของลุงนิกรนี่ก็มีเพียงเท่านี้แม่นบ่คะ
มีเท่านี้ล่ะบ่หลายหยัง
ค่ะ ค่ะ ก็ ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งค่ะ คุณลุงเพิ่นก็สิมาให้โชคใหญ่ล่ะค่ะ สู่ผู้สู่คนเนาะ
แม่น
ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณลุงนิกรหลายๆเด้อค่ะ ที่มาให้แนวทางความฝันกับท่านผู้ชมของเรามาให้โตเด็ดโตดี
ให้โชคให้ลาภ
โอ้ให้โชค
เอา
เด้อ
ให้ลาภเบิด
โชคใหญ่
เอา
ทุกคน
มาให้
โชคใหญ่
โชคให้ลาภหลายๆสวัสดีจ้า
ท่านผู้ชมของเราค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะน้องนิกรขอบคุณค่ะ
สวัสดีจ้า
คลิปนี้ นุชน้อยนำโชคก็สิพาท่านผู้ชม มาสรุปตัวเลขความฝันของลุงนิกรค่ะ ลุงนิกรนี่เพิ่นฝันเห็นอ้ายเพิ่นค่ะท่านผู้ชม อ้ายเพิ่นมาบอกให้ไปเบิ่งหยังอยู่ในบ้านค่ะ พอลุงนิกรไปเบิ่งแล้ว อยู่ในบ้านก็มีแค่รูปอ้ายเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยแปลความฝันจากในรูปค่ะ เพิ่นก็เลยแปลเป็นตัวเลขค่ะพ.ศ.เกิดของอ้ายเพิ่นก็2518ค่ะ เพิ่นว่าไผฝันเห็นอ้ายเพิ่นยามใดก็ออกแต่50ค่ะท่านผู้ชม อายุของอ้ายเพิ่น46 ปีค่ะ อายุของลุงนิกร44 ปีค่ะ บ้านเลขที่ 73 งวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2566 คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม มีโชค มีลาภร่ำรวยร่ำรวย เฮ่งเฮ่งปังปัง กับความฝันของลุงนิกรกันทุกคนเนาะค่ะ สุดท้ายนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอฝาก ชื่อเสียงนุชน้อยนำโชค ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้นุชน้อยนำโชคนำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ